สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถ Alphard 40 นะครับผม คันนี้เนี่ยมาติดตั้งชุด Apple TV และ AI Box นะครับผมสำหรับจอหน้าและจอเพดาน ก็จอเพดานของรถคันนี้นะครับผมเป็น Apple TV เราสามารถใช้รีโมทคอนโทรลนะครับผมเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยดู YouTube Netflix อะไรพวกนี้ได้นะครับผมสามารถโหลดเพิ่มเติมได้นะฮะ YouTube เราก็สามารถกดดูได้เลยนี่นะครับผมใช้งานได้ปกติ แล้วก็ควบคุมเสียงนะครับผมเราจะควบคุมเสียงผ่านทางรีโมทคอนโทรลที่มากับตัวรถนะครับผมรถ Alphard 40 คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแยกเป็น Dual Zone หน้าหลังมานะครับผมทำให้สามารถควบคุมเสียงเนี่ยแยกด้านหน้ากับด้านหลังแบบอิสระนะครับผมด้านหน้าก็เล่นของด้านหน้าไปด้านหลังก็เล่นของด้านหลังนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวApple TV ด้านหลัง ส่วนจอด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น AI Box นะครับผมเป็น กล่องที่ทำให้เราสามารถเล่นระบบ Android ได้ดู Google Map YouTube Netflix ได้เหมือนกัน แล้วก็แยกเสียงเป็นโซนของด้านหน้าได้เลย เพราะรถคันนี้ทำเป็น Dual Zone ได้นะครับผมก็ใครก็ตามนะครับผมที่ต้องการงานติดตั้งแบบนี้นะครับผมอยากมีระบบ Entertainment ในรถแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขานะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ